ด่วน เราไม่ทิ้งกัน คลังเปิดอุทธรณ์กลุ่มถูกตัดสิทธิ์รับเยียวยา 5,000 แล้ว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ทางเราก็มีข่าวสารข้อมูลมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังรับทราบอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จากกรณีผู้ที่ลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนั้นนะคะ ผ่านเว็บไซต์ www. เราไม่ทิ้งกัน .com และได้รับการแจ้งผ่านระบบว่าไม่ได้รับสิทธิ์ เพราะประกอบอาชีพเป็นเกษตรและเป็นเจ้าของกิจการนั้นนะคะ ล่าสุดนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสศค กล่าวว่าขอให้ผู้ที่ระบบแจ้งว่าไม่ได้รับสิทธิ์ไม่ต้องตกใจนะคะ หากมั่นใจว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จริง กระทรวงการคลังจะให้ความช่วยเหลือแน่นอน แต่จะต้องขอตรวจสอบผู้ลงทะเบียนทั้งหมดกว่า 27 ล้านคน ให้ครบในรอบแรกก่อนประมาณ 7 วันการทำการ หลังจากนั้นระบบจะมีการเปิดให้อุทธรณ์ในรายที่ไม่ได้รับสิทธิ์ หรือมีข้อมูลคลาดเคลื่อนอยู่เพื่อให้ได้รับเงินช่วยเหลือ ของผู้ที่ลงทะเบียนผ่าน www. เราไม่ทิ้งกัน .com สำหรับกรณีอาชีพเกษตรกรขอชี้แจงในเบื้องต้นว่า 1. เกษตรกรจะมีการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทุกปี กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่วนใหญ่คือกรมส่งเสริมการเกษตร 2. การขึ้นทะเบียนจะเป็นรายครอบครัวโดยให้หัวหน้าครอบครัวเป็นคนมาขึ้นทะเบียน 3. ในการกรอกรายละเอียดสมาชิกในครอบครัว จะให้ระบุด้วยว่ามีสมาชิกในครอบครัวกี่คน เป็นใครบ้าง และสมาชิกในครอบครัวที่ช่วยทำเกษตรกรรมมีกี่คนคือใครบ้าง 4. มาตรการเยียวยา 5,000 บาท ระบบจะคัดกรองหัวหน้าครอบครัวที่ขึ้นทะเบียน ผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และสมาชิกในครอบครัว เฉพาะผู้ที่ช่วยทำเกษตรกรรม ว่าประกอบอาชีพเกษตรกรจึงไม่ผ่านเกณฑ์ 5. ที่ผ่านมารัฐบาลใช้ฐานข้อมูลเกษตรกรชุดเดียวกันนี้ ในการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นค่าเพาะปลูก ค่าเก็บเกี่ยว ค่าปัจจัยการผลิตเป็นต้น 6. มาตรการเยียวยากลุ่มเกษตรกรโดยเฉพาะจะออกมาเร็วๆนี้ ในกรณีที่ระบบแจ้งไม่ได้รับสิทธิ์ สมมุติว่าครอบครัวนั้นขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้แล้ว ซึ่งมีการอัปเดตข้อมูลทุกปี และระบุสมาชิกในครอบครัวเป็นเกษตรกร แต่มีสมาชิกบางคนมาขึ้นทะเบียน ก็จะถูกตัดสิทธิ์รับเงิน 5,000 บาท เบื้องต้นให้รอแจ้งข้อมูลในชั้นอุทธรณ์ ขณะเดียวกันต้องไปตรวจสอบตัวเองว่า ได้แจ้งลงทะเบียนอะไรไว้บ้างนะคะ ต้องไปตรวจสอบก่อนนะคะว่าพี่น้องได้ไป แจ้งลงทะเบียนไว้ว่าอะไรบ้างนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสาร สำหรับวันนี้นะคะ ทางเราก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคน ที่เข้ามารับฟังและรับชมนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ